เอาแล้วบ่
เอาละ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้น่ะมาปั่นหลอดเด้อจ้า
นี่ได้ปั่นหลอด
ต่ำ ปั่นหลอดต่ำหูเด้มื้อนี้น่ะได้เลิกต่ำหูแล้ว แดดล่ะ
นี่ได้ต่ำหูจักเธอเลยยาย
กันฝนตกผันมันฟืดมันต่ำยะเลยไม่ได้ต่ำ ไฟมันต่ำยะ มื้อนี้น่ะปั่นหลอด สู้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  <laughs> ย่าหนิงเลยไหม สู้สู้
อืมอย่าปั่นหลอดของยายมันต้องเป็น ยายเต้โทรมา
ปั่นหลอดสีดำต่ำตีนสิ้น ร้อนได้ไหมเห็นตากล้องกัน
พ่อแม่พี่น้องอันมันนี้นะ
ตากล้องดีใจถ้ารู้จอเลยว่าเมื่อคืน
ยายได้ยายได้เลขจากกันละ
เทียบ เทียบขอบคุณน่ะตากล้องดีใจถ้ารู้จอเลยว่า
พ่อแม่พี่น้องอันอันอันเบิ่งได้เบิ่งคลิปยายบ่
ตากล้องอยาก ตากล้องอยากกินนั่นชาบูกันเลยว่าขันยายได้ ได้พันน่ะ ยายอยากสิเลี้ยงเลยว่า
แล้วก็ร้องเพลงนำผม
เออ ขันยายกินนั่นเนื้อย่างนั่นต้องได้พันพันสะก่อน จากสิเลี้ยงเนื้อย่าง เป็นสักขีพยานเด้อพี่น้องสิเลี้ยงเนื้อย่างตากล้องขันได้พันหนึ่ง นิ่ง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  เป็นสักขีพยานเด้อเปาเอาไปไหมเปา
อะ
อย่าไปเว้ามีล่าน่ะมันสิสั่น บ้าเปาเอาไปเปา เบิ่งมันนี่เบิ่ง
เมื่อนี้นะบะเป่าดื้อๆเข้ามา
มันกันนะ
มันสิมานอนอยู่เด้อเฮินในเฮินนี่ เมื่อเมื่อเช้านี่แหละล่าล่าปั่นจักรยานออกไปอ่ะนะฮะมันมันมันร้องเสียงอีกอีกอีกอยู่เสียง
เมื่อนี้น่ะมีแดดที่พี่น้องแดดแจ่มจักหน่อยอยู่พ่อกับแม่กับอายกับไปตัดยาง
คือต่างพี่เป็ด ครอบครัวล่ามีเท่านี้แหละมีมีอันมีอันเท่าไหร่ก็วะมีหกคน
มีจะคนไล่หนู เป่าเอาไปไหมเป่า
มีหกคนนะ ครอบครัวของด้าน
แม่นเพื่อนเนี่ย
มีพ่อพ่อลาแม่ลาแล้วก็ไอ้ภูมิลาบัดทีนี้ก็ยายลาอันอีตาลา มีหกคน มีอีกกันผู้หนึ่งอยู่ที่ตายอันอยู่อยู่อยู่แน่นอันอยู่อันในบ้านของลานี่คือมันคือแบะทองอินสารขันตาย ก็คือแม่ของยายนี่
เบ๊ะตายแล้วเบ๊ะมีอยู่น้ำเฮาแล้วอีเบ๊ะเบื่อ
เบ๊ะเบ๊ะสว่างแท้เบ๊ะของละ
เบ๊ะเบื่อโลก ได้ปีกว่าแล้วอีเบ๊ะไป เบ๊ะเบื่อแล้วเบื่อทางโลกแล้วไปเป็น นางฟ้าอยู่บนสวรรค์แล้ว
ยามมาแล้วไปโรงเรียนซุมื้อเพิ่นก็ไปน้ำลาหาลาซุมื้อ
เมื่อวานยายก็ไป วัด จำศีลเฮ้ยเบี้ยนั่นล่ะ ที่บุญกุศล
อุ้ยพ่อแม่พี่น้องเราสิบอกหนังให้ฟัง วันเดินเดินเก้านั้นเดินนั้นเดินเก้าเดินเดินนั้นกัน
กันยา
ปีที่แล้วเดินเป็นเดินอันนั้นล่ะเดินที่เก้านะอันลากไปไปไปเอาอันของกินไปเฮ้ยอีเบะเพราะว่าอันมันต้องตื่นตีตีสี่ตีห้าตีสาม
สาม
มันต้องตื่นละ
นี่ ศีลหน้านี่ก็เป็นบุญข้าวสากได้บัดนี้ก็สิได้ไป เอาไปให้เบี้ยคือเก่า
ล่านี้ได้ได้เห็นเพื่อนอยู่นะล่าล่าอันตอนที่เดินอันที่มันเป็นเดินที่เก้าแหละและและแต่งตัวงามงาม
เป็นเดือนเก้าเข้าประดับดิน บัดนี้ก็สิเป็นบุญข้าวสากก็สิห่อข้าวต้มคือเก่าละพี่น้อง
เดี๋ยวล่าสิลงคลิปเบอร์เบิ่งเด้อจ้า
เดี๋ยว ข้าวต้มรอบนี้สีเอสแซ่บๆเลยรอบบ่ห้านสี เอาสาคูมาเอ็ดเอาเนาะ
มันแซ่บน่าได้กินนะได้กินหลายหลายแต่กล้องน่ะกินหลายหลาย
เอาสาคูเข้ากัน นั้นเอาก็ได้แซ่บคือกัน
แล้วว่าอยู่นั่นพ่อแม่พี่น้องตากล้องนี้แล้วว่ายายนี่สิเป็นตำปวดแขนเด้เด้
อืมกับปวดแขนนั่นแหละเนาะ
เบิ่งเนี่ยถึงตามหูทั้งอันถึงอันปัดหลอด
ทั้งเอ็ดเวะเฮือนเฮ้ย แล้วก็แล้วงานบ้านก็ได้
เมื่อวานนี่ก็
ไปวัดก็กมานี่ไปจังหัน
พ่อแม่พี่น้องเมื่อวานนี่นะก็ได้อันก็ได้อันอันย่างอันย่างอันเฮ็ด
ย่างเห็ด
ได้เบิ่งบ่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง
แซ่บคักย่างเห็ดเมื่อวาน
ยายน่ะก็
เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยววันนี้ก็ไปเก็บนี่มาวันนี้ก็สิย่างอีกคือเก่าอันละแซ่บ
ยายน่ะดีใจดีใจที่ว่าสิได้แปดแปดเจ็ดพัน
ได้พ่อแม่พี่น้องเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยคนเนาะ
เจ็ดเจ็ดร้อยอ่ะ วันนี้มีหัวว่ายายสิได้แปดร้อยบ่อยาก
ได้พี่น้องหลายก็ดีใจตัว
อยากเคยยายได้แปดร้อยเก้าร้อยหนึ่งพันเลยจังได้ซื้อชาบู
คนเฮา อืม
แล้วก็ร้องเพลงแล้วก็เป็นวันเกิดลาพร้อมกับยาย
คนเฮาโอ้ยวันเกิดยายสี่ตุลาวันจันทร์ที่สี่
เออวันเกิดยายแล้วอย่าลืมซื้ออันมาให้ยายเลยเด้อ
คันแม่นได้ครบ สี่ตุลานี่แหงได้ ตัดเค้กเป่าเค้กผม
เดี๋ยวเราสิซื้อเค้กมาเฮ้อปักเหงอเลย ซื้อเค้กเป็นคิตตี้โดเรมอนมาเฮ้ยายนำ
โอ้
แล้วแล้วแล้วสิบอกกันแม่ของตากล้องบอกว่าพาไปอันไปไปอันอย่างก็ว่า อ๋อไปอัน โลตัสโลตัสยวนพุ่นน่ะ เคยเห็นว่าโลตัสน่ะแล้วสิพาแม่ลาไปซื้อเค้กกันโดเรมอนมาเฮ้อเฮ้ยายกินแล้วก็ตัดเค้กออกมาแล้วก็เป็นสุขจันทร์วันเกิดยายติดป้ายนำผม ติดป้ายหน้าบ้านบอกว่าสุขสันต์วันเกิดคุณย่า
ไม่ ยายเหรอมันญาติเลย
เออ คุณยาย
เอาว้าวกันนี้ก็ยังหลงอยู่เนาะ เอ้ยปั่นมีหลายดอกปั่นสามสี่อัน เพราะว่ามัน มันหามันได้ต่ำขันฝนตกมามันก็ต่ำเนี้ย
ดีใจดีใจยายได้เจ็ดร้อยเนี่ยดีใจ
คลิปนี้ก็ปิดคลิป
หกนาทีนะ
เออนั่นแหละ
ก็สั้นนะแล้วขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ อัน อันเดี๋ยวไล่จากสีไลฟ์สดนั่นเป็นเค้กวันเกิดเธออียายจำพร้อมเด้อขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บ